เราทำท่อใช่ป่ะ คือเราจะบอกว่าท่อที่ดีที่สุดอะคือ ใช่ไหมคืออันเนี้ยมันรู้สึกมันดูดอากาศเข้ามาในห้องเนี้ยห้องชั้นแรกเนี่ย เยอะมากพื้นนี่เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็ รู้สึกว่าหายใจสะดวกด้วย คือแบบเขาเรียกว่ารู้สึกสบาย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะดึงตรงนี้เข้ามาหรือเปล่า ส่วนท่อที่อันนี้เหมือนกันหมด คืออันนี้เอาไว้คืออยากได้อันใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสทำ ใช้ฟอยล์หรือว่าใช้กระป๋องก็ได้ ใช้เชื่อมต่อกับห้องของเรา คือตอนแรกใช้อันนี้อันเดียวมันไม่พอ แล้วก็เลยเปลี่ยนไปใช้อันเนี้ยเพื่อไปเป็นอลูมิเนียมได้ก็จะดีมากเลย เป็นตัวที่ต่อเข้าไปข้างนอก แต่ว่าให้โยกออกไปไม่ต้องเท่ากันนะ ถ้าโยกไปในมุมที่แบบ แตกต่างอ่ะ คือออกไปเยอะๆเลยเห็นไหม ส่วนอันนี้ก็แบบ อันนี้ก็คือนี่มีอันบนอีกอันนึง คือด้วยวัสดุมันไม่พอก็เลยใช้เป็นแบบนี้ ก็ต้องลองเอาอันนี้เป็นแพทเทิร์น ซึ่งเราจะเห็น ช่องของมัน เป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้ ก็ออกไปลึกเหมือนกัน อันนี้ก็ออกไปเท่าที่ความยาวของมันจะสมควรจะออกได้อะไรเงี้ย เห็นไหม นี่ก็ประมาณนี้ ยาวสั้นไม่เท่ากันจะดีมาก ส่วนอันนี้ได้นิดเดียวเพราะว่ามันยาวไม่ถึง เห็นว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างดีแล้ว ตรงนี้ก็ติดเอา นี่ดูบรรยากาศตอนนี้มันอยู่ที่24องศาใช่ป่ะ สีของภาพมันจะสวยขึ้น ส่วนข้างในห้องมันก็จะมีความยาวไม่เท่ากันนะ แต่ว่าตัวท่อ ก็ซื้อตัวท่อมาเลยก็ได้ หรือว่าซื้อตัวฟลอยด์มาก็ได้ หรือซื้อเป็นท่อยาวก็ได้ คือถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าต่างเดี่ยวแบบเนี้ย ก็ต้องทำนะ ควรจะทำโต๊ะสูงระดับนี้หรือว่าต่อเป็นแบบเนี้ย ต่อเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหม ตรงฝั่งหน้าต่างตรงเนี้ย ตรงขอบด้านเนี้ย แล้วก็ขอบด้านในตรงเนี้ย แล้วก็วางใช่ไหม วางไป ถามว่าถ้าจะทำเป็นชั้นๆใช่ป่ะ เราก็ต้องหาอันนี้มามัดทำขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สักมุมหนึ่งอะ สักมุมหนึ่งสองฝั่งเนี้ยเห็นไหม ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย คือไม่ใช่ว่าแค่ห้องด้านในอย่างเดียวนะ ห้องตรงเนี้ยก็ควรจะทำ เพราะว่า มันจะมีขึ้นลงขึ้นลงมันไม่สมดุล มันจะทำให้เกิดอากาศที่อีกอย่างหนึ่งอะ เนี่ย คือตัวเนี้ย คือต้องหาตัวเนี้ยมาทำ ถึงบอกห้องปกติก็ต้องทำใช่ป่ะ ถึงจะ ได้อากาศที่ดี เพราะเป็นห้องหน้าเดียวใช่ป่ะ เพราะว่าที่มันเย็นได้มันเป็นเพราะว่าห้องเราดูดหรือด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าตกแต่งได้ก็ตกแต่ง เพราะว่าอันนี้มันคือแบบทำแบบเท่าที่มีใช่ไหม เห็นไหมว่าตัวนี้มันเอามาไว้ด้านใน ส่วนอันเนี้ยคือตัวที่เอาจากห้องเรามาให้มันสมดุลใช่ไหม ส่วนตัวนี้เราไม่ได้ดูแลเพราะว่าตัวนี้มันต่อเข้าไปที่ด้านล่างมันมีทางออกของมันอยู่แล้ว ไม่งั้น คือท่อมันคือมันควรจะทำแค่ห้องเดียวเพราะมันเป็นเข้าใจว่ามันเป็นผนังด้านเดียวป่ะ เออ อันนั้นให้ใช้ผนังด้านอื่นใช่ป่ะ จะเหมาะกว่า ก็จะได้ประมาณนี้ ไปดูอากาศข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าบรรยากาศภายในห้องมันดีขึ้นใช่ไหม ก็เลยเออทำไปอย่างเงี้ย แต่อุณหภูมิเมื่อวานมัน23นะ คือถ้าตัวท่อใหญ่อะมันเป็นอลูมิเนียมมันจะดีมากเลย เห็นไหมว่ามันไม่เท่ากันนะ เฮ้ยข้างล่างมีหลังคาด้วย ข้างล่างบ้านเรามีหลังคาปะ ไม่มี คือตรงนี้มันยกมันขอบบ้านเรา มันเป็นหลังคาบ้านเขาคือเขาไม่ได้ยกตัวนี้ออกมาไง มือเวลาเอามือโผล่ไปเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันเย็นมากเลยอะ มือตรงเนี้ยเย็นมากเลยเห็นไหม ดังนั้นน่ะท่อมันจะสัมผัสความเย็นเต็มที่เลย เข้าใจปะ